แต่ดูแล้วพายุมันก็ดูนุ่มๆดีนะ เหมือนมัชเมลโล่หมุน <laughs> หิวข้าวเหรอ ถ้า status ถึงมือเดียวก็ใช้ได้ครับ แล้วมาเสียงเพี้ยนทำไมอ่ะไม่ปกติถ้าอัพ status ถูกถือมือเดียวก็ไม่ขึ้นครับ นี่ฉันใช้ดาบที่มันแบบว่าไม่ตรงสายกับเรามาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วฉันใช้ดาบ แข็งแกร่งขาดแข็งแกร่ง12ฉันใช้ดาบที่ไม่ตรงสายแล้วก็เอาไปฟาดมาเลเนียโดยที่ไม่ได้เอาพลังมันออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพเอ้ยฉันจะโหดเกินไปปะ เนี่ยต้องใช้12เขาขิงคนดู <laughs> ไงล่ะขนาดใช้ดาบไม่ตรงสายยังเอาชนะมาเลยเนี่ย <laughs> โดนกระทืบแล้วเตรียมรอโดนกระทืบเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวนะผม เบอร์นานผู้ตบัดบัญญัติ ฮึบเอาที่ชีไปสู้อีกคนนึง ไปสู้มัน โอเคนะมุมน้ำเงินมุมแดงโอเคโอ้สู้กันคนละตัวสองตัว เราไปช่วยที่ชีก่อนลูกเราลูกรัก เฮ้ยแกล้งลูกเราเหรออย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ อุ้ยอย่าเพิ่งตายเราอย่าเพิ่งตาย โอ๊ย ถ้าเราตายทั้งหมดที่เขาทำมาจะศูนย์เปล่า ไอ้ อย่า ไอ้แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย กูเกี่ยวอะไรโอ๊ย กูสู้กับไอ้ผอมอยู่ ไอ้หนุ่มเข้ามาเอาอีกรอบหนึ่งรอบนี้ฉันจะไม่ตาย ฉันจะมีชีวิตอยู่ให้ยืนยาวขอหลบมุมก่อนละเอาสู้เลยนายสู้เลย ขอแค่ฉันมีชีวิตพวกนายก็ชนะแล้ว พวกเขาทำได้ พวกเขาทำได้ เฮ้อบูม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  เกิดมาใหม่เกิดมาใหม่ เกิดมาใหม่น้อง เย้ ไปเต็มหน้าเลยหันหลังเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ว่าไม่เกี่ยวเบอร์นานมึงไปสู้ดิเว้ย <laughs> วิ่งตามมาทำไมเนี่ย เอาเลยเอาเลย <laughs> ไอ้เบอร์นานนี่วิ่งตามมาทำไมล่ะเว้ย เน้นเก็บด้านบนให้หมดมันโดนเผา เก็บด้านบนให้หมดเก็บด้านบนโอเคงั้นไปด้านล่าง <laughs> กูโดนโขกหัวแล้ว <laughs> แล้วนี่คืออะไร ชุดคนท้อง เฮ้ยชุดกระโปรงผู้วายชน เฮ้ย โอ้ โคตรสวยเอา ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> ชอบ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  สวัสดี ทางไปปราสาทไปทางไหนเหรอคะพอดีจะไปเต้นรำกับเจ้าชายหน่อย <laughs> เจ้าชายของฉันตัวใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่แค่ตัวนะบอกเลย แขนก็ใหญ่แขนเฉยๆแขน ตียังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยอย่าขึ้นบนเนี้ยอย่าขึ้นระเบียงเฮ้ย เป๊ะ <laughs> โดนใครถีบลงมาวะ โอเคทำ damage ได้อยู่อย่าเพิ่งกรีดร้องโวยวายตัวมันใหญ่เฉยๆแม่งเอ้ยหัวใจจะวายไอเราก็เลงตั้งนานว่าจะขึ้นแบบยืนยิงบนระเบียงสวยๆโดนถีบ <laughs> บ่อน้ำนี่ไงบ่อน้ำ <laughs> What the fuck มีแต่เรื่องมาให้ปวดเฮดกุมหาด จากตรงนี้แหละจะทรงประสิทธิภาพจงระวังกุ้งมุสาเปล่า ไปเอ้ยเอาอีกแล้วนะ เอ้ย เอาโคตรดีของโคตรดี บ้านะ <laughs> แล้วทำไมฉันต้องอ่านออกเสียงเป็นคนเบียวด้วยวะ หินแหละ โอ้ยหูหลุดหูหลุดหูฟังหลุดโอ้ยโอ้ย มันกุ้งมันแรงจังวะ โอ้ย มองไม่เห็นนี่ไง ฉันรอดตายแล้วอันดับแรกก็ขวา ขอบคุณครับ โอ้ย เตรียมตัวบันเทิง เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ทางให้โดดลง รอบนี้ไม่ได้แดก ไม่ได้แหลก ว้าเว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ขอบ What the fuck? โดนหลอกตลอดฉันไม่รู้จะเชื่อใคร จากนี้ไปจะมีสิ้นหวังเพราะฉะนั้นอยากกลับ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากกลับบ้านโอ้อยากกลับบ้าน <laughs> เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย แม่งเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอาอย่าเลยอย่า แบดพิซบุมเจอเลือดออกเลือดออกเจอเลือดออก มึงเลือดออกได้คนเดียวไงวะฮะ ไอ้แบบ เอา เอสกาบาทหลวงโลหิต <laughs> ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ ไม่คิดเลยว่าจะมาพบกันในที่แบบนี้ เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย เป็น stalker หรือเปล่าอีดอก ตอนนี้มาเลเนียอยู่ที่ปรึกษาศักดิ์สิทธิ์ นะ มันต้องถูกซ่อนอยู่ที่ใดสักแห่งในดินแดนทางเหนือนี่แน่ มาเลเนียไม่ได้อยู่ที่ดินแดนพฤกษาศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป มาเลเนีย ตุยเย่ไปแล้ว ใครฆ่าฉันเองโอ้ย <laughs> ที่คี น้องเห็นแล้วหรือยังว่ามาเลเนียไม่ได้อยู่ที่นี่ <laughs> ห้องนี้ห้องเดิมที่คุ้นเคยฉันใช้เวลากับมันไปมากแค่ไหนวันนี้อ้าวห้องมนตรา ห้องมนตรา ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเล็กน้อย อันนั้นคืออะไรอ่ะ แสงล่อตาล่อใจชะมัด ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ไอ้เปรตเอ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน พื้นดินอยู่ไหน แบดเติม รอดรอด โอเคตรงนี้ เฮ้ย เก็บโอเค โดน กินยังกินได้อยู่ยังรอด Shit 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 Oh that's what crazy Oh บินโอเคว้าวเล่นพาเล่นรถไฟเหาะ เสื่อมสลายสีแดง ตูมโอ้ยโอ้ย วาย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  โอ้ยมันกระโหย ม้วนไปม้วนมาอยู่ สงสารอยู่เหมือนกันนะ อย่าสงสารมันเลยแฮร์รี่ สงสารคนตายเถอะเอาได้แล้ว ว้า เม็ดสีทอง <laughs> เย่บอย โอ้ยเงยเงยเงย น้องเอาสาร เงยแล้วจะไปบอกพ่อน้องยังไงล่ะเนี่ย น้องเป็นไงบ้าง น้อง น้องตายไหมไม่รู้แต่กูตาย <laughs>